เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายอีกแล้วนะครับ ก็อยู่กันในเกม Seven Knights นะครับ <laughs> กับวันนี้นะครับเป็นวันที่ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วได้ไปฟาร์มรูบี้มาอลังการงานสร้างครับสำหรับ แพทนี้นะครับที่เพิ่งผ่านมานะครับก็คือเขาให้เวลาผมคิดว่าน่าจะเจ็ดวันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรีบเร่งมากเลยรีบ รีบฟาร์มเด็กอ่ะเออให้ไอ้ได้วันละอย่างน้อย ใกล้ๆสองร้อยมากที่สุดสองร้อยบี้ใช่ไหมร้อยตัวเออผมก็ฟาร์มได้สุดๆเคียมสุดๆจริงๆนะกุญแจหมดนะครับห้าสิบกว่าตัวเองเออไม่ถึงร้อย โอ้โหก็ได้มาตอนนี้หนึ่งพันสองร้อยบี้แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมยังงงอยู่ใช่ไหม <laughs> ผมว่าผมพูดอะไรใช่ไหมนี่ครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเรามาดูหน้านี้นะครับ ข้างซ้ายบนนะครับก็จะเขียนว่ากิจกรรมใช่ไหมก็จะเป็นกิจกรรมการันตีครับผมการันตีโดยที่ว่าสุ่มแพ็คนะครับอ่าเดี๋ยวกดกดเข้าไปดูนะครับ แพ็คละสามร้อยบี้นะครับก็คือสามร้อยรูบี้นะครับก็กดสามร้อยบี้เนี่ยสี่ครั้งนะครับ คุณได้แน่นอนอ่ะเออสี่จักรสี่จักรพรรดิ สี่จักรพรรดิที่ได้แน่นอนในการกดสี่ สี่แพ็คนะครับก็คือ นี่เนี่ยที่มันเขียนอยู่เนี่ยก็คือได้ S ซุนหงอคงหรือว่าลิโป้นั่นเองสุ่มมาหนึ่งตัวนะครับได้แน่นอน หนึ่งในสามตัวนี้และไม่เพียงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณกดไปสิบแพ็คนะครับสิบแพ็คก็คือรวมแล้วสามร้อยคูณสิบก็ สามพัน บี้นะครับ สามพัน รูบี้ซึ่งบอกเลยครับตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะฟาร์มทันและนี่ก็ ใกล้จะถึงวันสุดท้ายแล้วละมั้งถ้าเกิดมันเจ็ดวันนะครับ ถ้าสิบสี่วันผมก็คิดว่าผมน่าจะหาวิธีได้อยู่ แต่นี้มันเจ็ดวันผมคงไม่ทันนะ อ่ะลืมลืมพูดต่อ ถ้าเกิดคุณกดไปสิบแพ็คใช่ไหม ก็จะได้อีกแน่นอนเหมือนกันการันตีสุ่มมาสามตัว นั่นก็คือแทโอลินหรือคาม่านั่นเอง โหดไหมโหดไหม ใช้ได้ใช่ไหมถ้าใครมี สามพัน บี้หรือฟาร์มมาตุนเอาไว้แล้วก็กดไปเลยครับอย่ารีรอช้านะครับนานๆที่กิจกรรมแบบนี้จะมานะครับแต่ว่ามัน มันกินบี้เราเยอะมากอ่ะอาจเป็นอะไรที่ผมแบบ กูไม่มีบี้ขนาดนั้นหรอกกูก็เอาแบบ ผมคิดว่าผมได้แพ็ค ได้แบบเดียวนี่แหละเออได้แบบสี่แพ็คนะครับ ผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้กดไปหนึ่งแพ็คเรียบร้อยแล้วลองเชิงไปนะครับไม่ได้อะไรปรากฏว่าเดี๋ยวมากดกันอีกอ่าสามแพ็คแถมอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันเพราะว่า เอ่อบี้เหลือนะครับบี้เหลือกดไปเผื่อได้อะไรดีๆนะครับอยู่ใน rate พอดีเลยครับตอนนี้ rate ก็หมดอ่า หมดสิบ ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ จุดศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมกดไว้ให้หมดเลยภายในเวลา raid นี่แหละ เผื่อได้ตัวอะไรที่มันดีๆสักหน่อยนะ ก็ถามว่าในสามตัวนี้นะครับ ระหว่าง เอส ซุนหงอคงลิโป้ ผมอยากได้ตัวไหน แน่นอนคือผมอยากได้ เอส แน่นอนไม่อยากได้ <laughs> ครั้งที่แล้วก็เสกได้ เอส มานะครับ กดของโคอี้ เอส นะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ก็เอาเหอะ อย่างไรก็เราไม่ไม่สี่สิบทีก็เอามา แต่ผมที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นลิงในลิโป้ก็ได้นะ เพราะว่ามันแรงมาก skill มัน ลิงก็เอาไว้ใส่ในทีมแบบทีมถึกในวันนี้ได้อยู่นะ ไว้กวนกวนประสาทเพื่อน ส่วนลิโป้ก็สุดยอดแห่งความเร่ง turn พร้อม วอยชิลที่อันสุดยอดแสนระทม เคยเจอมันอารีนามันเหวียง เหวียงอะไรเขาเรียกทวนหอกอะไรไม่รู้ของมันทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายเลย นั่นแหละโอเคครับ ก็ภาพกันพอสมควรแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ใน raid นะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะมาผสมอัศวินให้ดูกันเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามีเตรียมไว้ด้วยแหละ ผสมอัศวินหนึ่งคู่นะครับ จัดไปไฟกระพริบ ก็มีเจ้าเค้กน้ำผึ้งบวกห้านะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมเอามาสองเวอร์นะ ผมไม่เอาไปตีบวกนะ เพราะตัวอื่นมันใช้ประโยชน์ได้หมดอะผมคิดว่าในอนาคตนะ เอาวงอเวกเนี่ยรอไป เอ่อ อ่า ผมจะเอาเค้กน้ำผึ้งนะครับ บวกกับไอ ตัวอะไรวะตีบวกไว้แล้ว นี่ไงจินครับ เอาจินกับเค้กน้ำผึ้งรวมกันนะ เอามาดูเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ยไม่ใช่ผสม ไม่ใช่เป็นธนาการผสม นะครับ ก็มีเนียด้วยเนียเอาเก็บไว้ใช้ครับผมเนียเก็บไว้ เป็นกันดั้มในอนาคต นะเอาเวกสวยมาก โอเคครับพร้อมแล้วจินกับเค้กน้ำผึ้งรวมกัน ตึ๊ดตึ๊ด ผมไม่ทายว่าคุณผู้ชมคิดว่าตัวอะไร คิดว่าจะได้ใน raid ไหมผมพาไปดู raid ก่อน อ่าไปดู raid ก่อนนะครับเหลือยี่สิบนาทีไม่เป็นไรยังทัน raid นะตอนนี้ก็เป็น raid ลินกับคาม่านะครับ แต่ผมที่ผมสุ่มๆผสมผสมมาเนี่ยห้าดาวไปหกดาวเนี่ยไม่เคยได้อะไรพวกนี้เลยไม่เคยได้ลินคาม่าเลยถ้าได้ในกรีดแน่เดี๋ยวกรีดแน่ คิดว่าได้ตัวธรรมดานี่แหละแต่ก็เอาเฮ้อะธรรมดาก็เอา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าได้ raid ก็ดีนะแต่ถ้าได้ตัวธรรมดาผมก็เอาไปถ้าเกิดตัวที่ใช้การไม่ได้หรือ ไร้ซึ่งประโยชน์ผมก็จะเอาไป ไปคอนเทนต์รวมอ่ะเออไปเลือกตัวที่เราต้องการอีกก็แหละโอเคตามนั้นเลยมา one two three ไป ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร <gasps> นี่มัน <laughs> เฮ้ยพี่เสือโทนี่ ควันโฮมาทำไมควันโฮหกดาว ปะโถเอ๋ย ปะโถเอ๋ย <laughs> ควันโฮ รูปร่างมันก็เท่ดีแต่ผมชอบนะควันโฮนี่แต่ว่ามัน มันไม่ใช่ตัวที่เขาไว้เล่นนะดิเขาไม่เขาไม่ค่อยเล่นกันอะ มันก็โหดดี แต่ยังไง มันต้องรอรีเมคไอ้พวกเป็นพวกแบบเนี้ย ถ้ารอรีเมครีเมคปุ๊บโหเนี่ยเอาจับมาเล่นแน่นอน แต่ตอนนี้ไม่สำคัญอยู่นะครับ ก็ช่างมันไปก่อน มา เรามาสุ่มอัศวินกันดีกว่า อะไร quest เสร็จ โอเค ผสมอัศวิน ผสมสองครั้งก็ได้แล้วนี่ ได้พีน่าหรือเปล่ารู้สึก เดือนนี้ผมสะสมครบแล้วนะ นี่ไงได้พีน่าจริงด้วย ก็รับมาเลยแล้วกันพีน่า เรียบร้อย พีน่ามาแล้วใช่ไหมโอเคครับได้พีน่ามาแล้ว ก็ช่องตอนนี้ว่างอยู่เอ่อ เท่าไหร่สิบแปดสองสามสิบหกสิบอ่าสิบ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  สิบหก สิบหกช่อง สิบหกช่องสิบหกช่อง เราสุ่มแพ็คสามร้อยใช่ไหม สิบหกช่องสิบหกช่อง สุ่มแพ็ค แพ็คนี้ ได้สิบบวกหนึ่งสิบเอ็ดโอ้โหไม่พอต้องคิดว่าน่าจะเอามามานั่งรวมกันอีกอะมามา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตีบงตีบวกกันอีกทีนึงมามาสุ่มกันก่อนเลยแล้วกัน ก็ตอนนี้ผม อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ กดไปแล้วหนึ่งแพ็คนะครับก็คือเหลืออีกสามแพ็ค แพ็คที่สามในวันนี้นะครับก็จะเป็นการันตี สี่จักรพรรดิหนึ่งตัว S ซุนหงอคงแล้วก็ลิโป้นะครับหนึ่งในสามตัวนี้ผมจะได้ตัวอะไรเรามาดูกันเคยไหม โอเคนะ <laughs> เอ้ยอยู่ใน rate ด้วยเดี๋ยวนะรีบกดมา มา one แพ็คที่หนึ่งนะครับเริ่มแล้ว one two three พอไหมครับ ขอให้ได้ลินอะไรแบบนี้เด้อขามาก็ดีเร็วอยู่ใน rate ขอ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  อยู่ใน rate ขอขอขออุ้ยสีทองสามใบใบดำก่อนครับใบดำก่อนครับ เรามาเริ่มกันที่อ่าใบขวาก่อนแล้วกัน สายเวทตัวอะไรวะ ไอซิเวีย นั่นแน่ สายครับสายล่างครับ สาย ซาร่า <laughs> ตัวกลางครับตัวกลางครับ แพ็คแรกนะเนี่ยโอ้ขอดีดีดีมั่งดิ ชานชเลอร์ก็เป็น ตัวแท้งในอนาคตนะครับที่เขาจับมาเล่นกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่กันนะครับไม่พูดเลยว่าไม่กันนะครับตอนนี้ มายังได้อีก เมื่อกี้กูบวกผิดหรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ไม่ผิดถูกแล้ว กดอีกทีนึงต้องเป็นนั่นไง ก็ตัวข้างๆนี้ก็ได้เอ่อ ได้ใครได้เฮเลน่าได้ฟินิกฟินฟินิกโอกินอะไรก็โอ้เยอะแยะไปหมด มา เอาเป็นว่า ไปต่อเลยแล้วกัน ไปตีบวกไง ไปต่อไหนเราไปตีบวกไง เอ้ย จิ๊กซอว์ผมลืมไปว่ะ จิ๊กซอว์ใกล้จะครบแล้วเนี่ยตัว เนี่ย เหลือแค่นี้ละ เดี๋ยวถ้าได้น็อกนี่ก็เอาเป็นว่าผ่าน ถ้าได้น็อกกันนะ <laughs> แล้วก็เอ เอริน เอริน เอ้ย เออ เอรินเนี่ยค่อยเลือกเอา ตอนนี้ครับ ตัวเต็มครับผม ตัวเต็ม ตัวเต็มต้องทำไง ก็ตีบวกสิครับตัวเต็ม <laughs> อ่า บวก บวกตัวไหนดีวะ บวกซาร่าแล้วกัน นี่ไง ได้ซาร่าหกเอ้ย เซร่า ซาร่าที่ไหนอะ เรียกซะ เรียกซะกากเลย ได้เซร่าหกดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ได้สี่ดาวมาจาก quest อะไร quest quest ประจำวันนี่แหละ ได้มาเฉยเลยนะครับ งงมาก งงมาก แล้วก็ไม่อยู่ในช่วงเวลา raid อะไรด้วยนะ ได้แบบงงงงงตึ๊บเลย ซาร่าเอ๋ย จงกลายเป็นอาหารซะ เอเลเนียด้วย มาทำไมเยอะแยะไป ไปให้หมด มาเป็นของกินให้เซร่าซะ นี่ครับ ตอนนี้เซร่าก็ กำลังฮิตกันอยู่ ช่วงนี้ก็ ทำทำไปก่อนครับ เวลาไหนเขาไม่ฮิตก็ค่อยเอาออกเซร่าใช่ไหมหนู มา กินแวบกินไปครับ กิน กินจุมาก ตอนนี้กินจุมาก ติดคริด้วยก็ดีนะ ไม่ติดเลยเหรอ บวกหนึ่งแล้วครับ หนูเซล่า เซล่า เซล่า เอาอีกดิ กินให้แบบ ให้หมดพุงไปเลย หนึ่งดาวก็กินได้ <laughs> หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง โอ้โห อ่าอ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็กิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็กินมา กินกินกิน กินได้กินไป เนาะ เอางั้นเลย สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ก็ เอ่อ สามสิบหก กินไปอีกสองตัว มาเราได้สุ่มทีเดียวอีกสองแพ็ค ก็จะครบพอดีนะครับ กินน้องอาลีนี่แหละ กินไปเลย เออ กินได้หมด ไม่ต้องมีตัวให้กูฟาร์มแล้วเนี่ย ฟาร์มบี้ไม่ต้องแล้ววันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะวันนี้ พูดเลย มา สอบพอสำหรับสองแพ็คพอดีมา เมื่อกี้ก็ที่ผมกดไปก็เป็นแพ็คที่สองนะครับ อ่า ก็เหลืออีกสองแพ็คก็จะการันตี แพ็คที่สี่จะการันตี สี่จักรพรรดินะครับ S ซุนหงอคงริปเปิล เรามาเริ่มกันที่แพ็คที่สองดีกว่า เอ้ยไม่ใช่แพ็คที่สามนะครับ มาแพ็คที่สาม ขอดีๆ ขอดีๆ กี่ใบกี่ใบ สีทองกี่ใบ สีทองไม่กี่ใบก็ได้ แต่ขอใบที่ได้อะเป็น โอ้โห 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 สุดยอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ต้องได้เลทแน่เลย ต้องได้เลทแน่เลย เฮ้ย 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 คุณผู้ชม ลินหรือคามา ลินหรือคามา ลินหรือคามาตาย ลิง ได้เลย ได้เลย พระเจ้าช่วย ขออีกได้ไหมอะคำว่าอะไรแบบนี้โอ้ยจริงเต่า เลดเลดโอ้โห ผมเชื่อแล้วก่อนนี้ผมไม่เคยเชื่อนะว่าเวลาเลดมันมีจริงนะตอนนี้เชื่อแล้ว เลดลินเลดคามามาแล้ว ครั้งแรกเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ขอมีแสงอีกได้ไหมอ่ะอ่ะมีแสงอีกได้ไหม โอ้โหลินลินมาครับ ขอบคุณพระเจ้า เฮ้ย เฮ้ยเสียเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อะไรก็เรียก ไม่เสียเที่ยวแล้วงานนี้โอ้โหสุดยอด กับสำหรับงานมือนี้ ลินก็มาครับสี่จักรพรรดิโอ้โหไม่ต้องถึงสิบแพ็คขอบคุณนะครับที่รู้ว่าผมบี้ไม่พอแล้วก็ไปไม่ได้นะครับสำหรับ แพ็คนี้นะครับกิจกรรมนี้ก็ได้เคลียร์สี่แพ็คขอบคุณมากสำหรับแพ็คที่สามนะครับลินโอ้โหสี่จักรพรรดิ มาได้ไง ทำไมเก่งคนข้างบ้านกูคิดไปแล้วเนี่ย ลิน ดีดีดีเว้ยดีเว้ย ยังไงก็ยังพอมีความศรัทธาให้เราเชื่ออยู่บ้างว่าเลดมันมีจริงนะครับเลดมันมีจริงเออคุณผู้ชมที่ใครไม่เชื่อว่าเลดมันมีจริงหรือเปล่าดูไว้นะครับคลิปนี้ นานๆทีบีหนมาแล้วครับ ลินครับมาแล้วครับ อยากได้มาเลยเรียนเนี่ยเอ้ยเรียนลินในที่สุดก็ได้ตัวแรกของผมนะครับ เฝ้าคอยมานานมากทีนี้แพ็คที่สี่ครับผมการันตีเหมือนกัน อันนี้ดวงได้ ตัวต่อไปเนี่ยครับการันตีหนึ่งตัวก็คือ เอส ศูนย์หกหรือโป้ครับหนึ่งตัวแล้วตัวอะไรมาดูกันมา โอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าเราได้ลิน ไม่คาดคิดมาก่อน กี่ใบสีทองกี่ใบสีทองกี่ใบ น้อยใบแต่ก็ได้ก็ดีนะ น้อยใบแต่ถ้าได้ก็ดีนะสามใบครับโอเค ใบดำก็ โอ้โหนี่ผมน่าจะทำไอ้นั้นไปก่อนอ่ะจิ๊กซอว์ที่จริง ตัวครบเลยที่จริงได้ไทโอมาอีกตัวโอ้โหเนาะ ไม่เป็นไรค่อยตามมา มา มาดูใบบนกันก่อนครับ เอ้ยลืมไปว่าใบบนมันการันตีแล้วนี่ว่ะ อ่าถ้าเกิดซุนหงอคงมันสีม่วงนี่ว่ะ ม่วงหมดเลยนี่ว่ะเออช่างมัน มาดูกันครับเราจะได้ตัวอะไร แย้มก่อนแย้มก่อนครับแย้มก่อนครับแย้มแย้มเอสจบ <laughs> กูเห็นหัวมาแต่ไกลโอ้โห เฮ้ยก็ไม่เป็นไรได้ลินมาชดเชยแล้ว เอสผมเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามสามสี่สามสามหกแล้วเนี่ยฮะ ฮะสามสี่แล้วบ้าเปล่ามาเยอะแยะเอส บ้าไปแล้วเนี่ย ใบล่างครับขอเลทได้ไหมไม่เลทครับงานนี้ มาจูลงใบกลางขอเลทได้ไหมคามุงคามาโอ้ยไม่มาแล้ว ใบเดียวก็พอใช่ไหมสายแทง ตัวเดิม จูลง โอ้โหครับ แต่ยังอยู่ในเวลาเลทครับเราไม่ยอมเพียงเท่านั้นครับเราไม่ยอมเราไม่ยอมต่อไปกดอีกใบเอาเต็ม เลขสิบนาทีทันไหมทันไหมทันไหมออกก่อนออกก่อน โอ้โห สุดยอด สุดยอด ได้ลินนี้ก็คุ้มแล้วครับ สุดยอด สุดยอด ล็อกเอสก่อน อ๋อเอส อ๋อสี่จักรพรรดิเขาล็อกให้แล้วครับ ลินได้ไหมอ๋อ ลินก็ล็อกแล้ว โอเค ทีนี้ตัวอาหารก็เจอกันครับ เจอกันตัวอาหาร กับคุณอาหารสำหรับมื้อนี้ เซล่าอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ น้องอาหารจ๋า มาจ้า มาจ้า มาเยอะมาก จูลงจูลงเนี่ย ตีบวกเข้ามั่ง ผมไม่เอาเยอะ ไอ้พวกเนี้ย ยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะทำอะไรได้ไง ผมก็เอาไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวช่องเต็มชานชเลอร์นี้ก็ รออีกนานอ่ะ คิดว่าลีนี่ก็น่าจะอีกไม่นานแล้วครับ หลังจาก อีวานกับคารินจะเอาไว้ คิดว่าลีก็น่าจะใกล้ๆนี้แหละ ซิเวียก็เอาไว้ อ่าลด damage ได้ ผมยังไม่มีราเชล ความจำจะเต็ม ใจเย็น ใจเย็นนะครับ อีกเก้านาทีเองใจเย็น คังแจใบเป็นอาหารซะ เอาครับ เซราอิ่มมาเลยทีเดียวครับงานนี้ โอ้ย เออ ลืมป้อนลินว่ะ ป้อนลินก่อน ลืม เอ้ย คิติคอนด้วย ขอบคุณ สามดาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ป้อนลินก่อน ป้อนลินก่อน ลินสำคัญ ตัวแรกของกู ตัวแรกของกู ลินจ๋า โอ้ย สำคัญ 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 ตัวสำคัญแบบนี้ต้องกินก่อน กินก่อน กินก่อน เอ้ย มีอันนี้สีดาวด้วย กินเลยครับ อย่ารอช้า อ่า ลิน กิน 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 เอ่อ กินตัวอะไรดี ลินกิน จิงเต่าไหม กินไหม จิงเต่า กินเต่า มา กินเต่า กินเต่า กินแจ๊ส สปุกนิก บุกบิก บาบิยอง กุ๊กกุ๊ก เออ กินได้หมดเลย ขอติดคลิได้ปะ ติดคลิได้ไหมอ่ะ ติดคลิได้ไหมอ่ะ คลิอ่ะ คลิ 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 ไม่คลิว่ะ ไม่เป็นไร อาหารมื้อนี้เยอะครับ อิ่มแล้ว อีลิน เอ้ย ไม่ใช่ อย่าเรียกอีลิน ต้องเรียกนางลิน นางลิน เออ เรายกย่องสรรเสริญตัวนี้ครับ ผมยกย่องจริงๆ จิ๊กซอว์กูไม่เคยได้นะครับ จริงๆ จิ๊กซอว์ไม่ได้ เปิดมาสามสิบวันไม่ได้ครับ ไม่รู้อะไร ผสมทุก rate ในก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ มาได้ rate นี้ขอบคุณมากครับ ยังอวย ยังอวยไม่จบนะกู มาสรรเสริญเยินยอมากมา ทีนี้มาส่งอีกแพ็คครับ ก่อนเวลา rate จะหมดนะครับ เผื่อได้คาม่าลินอีกตัวนึง โอ้โห เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้ามาพักกันแน่นอน ลุย ฮ่า กี่ใบ กี่ใบ สีทอง กี่ใบ สีทอง กี่ใบ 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 หกใบไหม อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอีกแล้ว ไม่ได้ หวานหมูแล้วกูนี้ ขอเลท ไม่นะ คลีโอ โอ้ได้ตัวที่แบบในจิ๊กซอว์ทั้งนั้นเลยอ่ะนาดาก็มาว่ะ เลทไหม ไม่เลทเหรอ เลทนะ ไม่เลทว่ะ เอ้ยซีก็ยังดีซีก็ยังดี โหนี่มันตัวในจิ๊กซอว์ทั้งนั้นเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเซล่าก็มาอีกแล้ว อะไรเนี่ยวันนี้วันวันดีวันวันของกูหรือเปล่าวะวันโอ้โหสี่แพ็คห้าแพ็คเนี่ยเอาไปสุดท้ายขอเลนนะ ไม่ว่ะ ไม่เป็นไรเวนดี้โอ้เวนดี้ไปอยู่กลางมึงเป็นมอนธรรมดากับกลางก็ไปก็ได้เซล่าครับแพ็คสุดท้ายเป็นอะไรที่ปลื้มปีมากเลยก็ได้มาแล้ว แต่ก็ดีครับได้ไม่เปลืองพีหน้านะครับ อ่า อาจจะถึงสี่สิบเลยนะแต่ใจเออสี่สิบสี่สิบคิดว่าแหละ โอเคครับวันนี้ก็โอ้โหอิ่มหวานหมูหมูตู้เลยทีเดียว เหลือสามสิบบี้คิดว่าปล่อยให้เหลือไหมอยู่ในเวลาเลทปล่อยไหมปล่อยไหมไม่มีทางครับกดไปจัดอีกหนึ่งใบครับ คาม่าก็ดีนะเว้ยคาม่าก็ดีนะเว้ยลินก็ได้นะ เอากุฟฟี่มาทำไมไป <laughs> ไปใกล้ๆเอาเป็นว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับโอ้โหได้ตัวแรมาด้วยกันทั้งหมดอ่า สี่ตัวใช่ไหมได้เอสได้ลินนะครับแล้วก็ได้เซล่านะครับเออเซล่าไป raid เมื่อ patch ที่แล้ว patch นี้ไม่มี raid เสือกมาเฉยเลยนะก็ดีแล้วนะครับ เป็นว่าก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้ย ยิ้มนอนฝันดีแน่วันนี้โอเคครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปกรีดแป๊บ ขอตัวไปกรีดแป๊บเดี๋ยวตัวมาโชว์เลย เมื่อกี้เอ่อนี่ครับ ไปเจียวออกไปไม่เกี่ยวแก อ่าเดี๋ยวโชว์หน่อยเมื่อกี้ตัวที่ได้มา ผู้ใดบ้างผู้ใดบ้าง ผู้ใดบ้างคะ ขอโชว์ตัวหน่อย หายชิบหายแล้วหาย นี่ไงนี่ไงไม่หายไม่หายไม่หายอย่าหายดิ หายแล้วซวยเลย อีกตัวนึงอะเอสนี่ไง มา ย้ายย้ายมาอยู่เออนี่แหละกึ่งกลางมา นี่ครับเรียบร้อยอ๋อ สี่จักรพรรดิสองตัวแล้วก็ เซราหนูน้อย หนูน้อย fix damage สองพันทุกตัว โคตรโหดครับ I don't forget ฟ้าฟ้าฟ้า โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บ อ่ะลืมบอกไปอย่าอย่าช้านะครับรีบรีบรีบสุ่มนะครับแพ็คนี้เดี๋ยวมันหมดเขตนะครับกิจกรรมนี้อีเวนต์นี้ โอเคครับบ๊ายบายครับผม จิ๊กซอว์กูก็ไม่ครบเช่นเคย ได้ลิ้นแล้วเว้ย จูฮู